อืม
จะให้เบอร์ก็ถูกไปเนี่ย
<laughs>
นี่มัน15 นาทีแล้วปะ
โอ้โห5ที่ยังไม่ถึงเลย
อ๋อเหรอ
คิดถึงฮาร์ป
ครับฮาโซโซ แอปนี้มันดีเนาะ
ฟิลเตอร์
ขนาดหน้าเรา ยังสวยขนาดเนี้ย
แจ้งบอกว่าไฮ
ฮายเจแนนฮาย วันนี้ทำงานเหรอคะโอ้ทำทุกวันเลยค่ะ
ไปนะ
เมื่อคืนยังทำเลยค่ะขนาดถึงบ้านแล้ว ขำใหญ่เลยนะพวกมึง
เอาไม่มีใครพิมพ์คุยเลยงง
คิดถึงค่ะอาโซโซ เจอกันอาทิตย์หน้าเจอแม่
เจอกันอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าทำอะไร
ไอ้นี่ไงแบรนด์ ที่เหมือนกับซาร่า
อ๋อ ทีบีใครคือทีบี
หนูทีบีหนูไม่ทำงานทำการเหรอลูกเข้ามาดูอ่ะ
มาแอนบายมาไวไปไวเหรอ คือไม่ได้เบื่อแต่ว่ามากินข้าวแล้วรอคิวประมาณ10 ถึง 15 นาทีไงประเด็น
โนจ้ะ15 ถึง 20จ้ะ
<laughs> ที่พัน
15 at 20 minutes you know ขำอะไรวะ
กูขำเลยว่า ไม่มีอะไรเลย หรือว่าเราต้องไปไลฟ์ใน TikTok ปะ
ลงไลฟ์ TikTok ปะล่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายชา
เจอกันใน TikTok เจอกันใน TikTok
ว IG ไปให้ความร่วมมือ
เออ
วินปะ
ไปแล้ว
ไปเรียนต่อปทเดือนไหนคะ
ปปทหนูจะเป็น
ไม่พี่ไป
อันนั้นมันปปท อะ
ก็นับเดือนนับมือนะ
โห เดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะไม่บอกจูจู
เดือน กรกฎากรกฎาสิงหา
เป็นความลับ
แค่นี้แค่นี้ <laughs>
บอกเขาทำไมอะมึง